Handa mayaṃ samādhisuttapaṭhaṃ bhaṇāma se. Samādhiṃ bhikkhave bhāvetha appamāṇaṃ nippakāpatissatā. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิหาประมาณมิได้เถิด Samādhiṃ bhikkhave bhāvayataṃ appamāṇaṃ nippakānaṃ paṭissatānaṃ pañca ñāṇāni paccattaññeva uppajjanti. เมื่อเธอมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิหาประมาณมิได้อยู่ ญาณห้าอย่างย่อมเกิดขึ้นเฉพาะตน Katamāni pañca? ญาณห้าอย่างเป็นไฉน Ayaṃ samādhi paccuppannaso bho ceva āyatiṃ ca sukhāvipākoti. Paccattaññeva ñāṇaṃ uppajjati.
คือ
ญาณย่อมเกิดขึ้นเฉพาะตนว่า สมาธินี้มีสุขในปัจจุบัน และมีสุขเป็นวิบากต่อไป Ayaṃ samādhi ariyo nirāmiso ti. Paccattaññeva ñāṇaṃ uppajjati. ย่อมรู้เฉพาะตนว่า สมาธินี้เป็นของอริยะ ไม่แอบอิงอามิตร Ayaṃ samādhi akā purisasevito ti. Paccattaññeva ñāṇaṃ uppajjati. ย่อมรู้เฉพาะตนว่า สมาธินี้อันคนเลวๆย่อมเสพไม่ได้เลย อายังสมาธิสันโตปนิโตปฏิปัสสติลัตโธ เอโกทิภาวาทิภโต นาจาสสังขาราวิไคหาวาริตาปโตติ จัตตัญเยวญาณังอุปัชชติ ย่อมรู้เฉพาะตนว่าสมาธินี้เป็นของละเอียดปราณี ได้ด้วยความสงบระงับบรรลุได้ด้วยความเป็นธรรมเอกผุดขึ้น และมิใช่บรรลุได้ด้วยการข่มธรรมที่เป็นข้าศึกห้ามกิเลสด้วยจิตอันเป็นสังขารโสโคปนะหังอิมังสมาธิ สาโตวาสมาปัชฌามิ สาโต วุตหามิติ ปัญจตัญเยวญาณังอุปัชชติ
ย่อมรู้เฉพาะ
ตนว่า เราย่อมมีสติเข้าสมาธินี้ได้ มีสติออกจากสมาธินี้ได้ สมาธิงภิกขเวภาเวตาอัมปมานังนิปกาปฏิสตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิอันหาประมาณมิได้เถิด สมาธิงภิกขเวภาวยตังอัปปมานังนิปกานังปฏิสตานังเมื่อเธอทั้งหลายมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิอันหาประมาณมิได้อยู่ อิมานิปัญจยานานิปัจจตัญเยวะอุปัชชันติติ ญาณคือความรู้แจ้งทั้งห้าประการนี้ ย่อมเกิดขึ้นแก่ เธอ ดังนี้แล